ครับ อันนี้ก็จะมาบอกวิธีการติดตั้งกล้องแอป Yoosee นะครับ ก็คือ YOOSEE นะครับ ก็ให้พี่ดาวน์โหลดแอปตัวนี้มาครับ Yoosee เดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูในแอปนะครับผม ก็ถ้าอันนี้เป็น iPhone นะครับ ถ้า Android ก็เหมือนกันครับ เข้าไปใน Play Store ได้เลย ก็พิมพ์ว่า YOSEE ก็จะเจอตัวนี้นะครับ ติดตั้งดาวน์โหลดได้เลยครับ เสร็จปุ๊บก็เข้ามาที่แอปพลิเคชันนะครับ ก็แนะนำว่าให้ล็อกอินทางไลน์ก็ได้ครับ ทุกคนน่าจะมี ก็นี้ก็ใส่รหัสผ่านตัวเองนะครับ ผมปิดไว้แล้วกัน ช่วงนั้นนะพี่ก็เสียบอันนี้ไปได้เลยครับ จะได้ไม่เสียเวลา ก็คืออันเนี้ยนะครับ กล้องเนี่ยมันจะมีติดขัดนิดนึงครับ ก็คือเสียบยากหน่อย หลายคนจะมีปัญหานี้ครับ แต่จริงๆนะครับ คือที่เสียบยากเนี่ยเพราะว่ามันจะได้ไม่หลุดง่าย ก็ใช้วิธีหงายขึ้นนะครับ แล้วก็ลองขยับพวกเสาดูครับ แล้วก็ขยายแล้วก็จับจุดเข้าไปครับ แล้วก็เสียบเข้าไปได้เลยครับ เนี่ยพอเราคิดว่าเสียบจนไม่ต้องสนิทมากก็ได้ครับ แบบขยับซ้ายขวาซ้ายขวาให้แบบมันถึงจุดหนึ่งนะครับ ก็รอครับผม ทีนี้ก็มาสมัครต่อครับ ก็เดี๋ยวผมใส่รหัสก่อนนะครับ
อาจจะต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ แต่ละตัวจะรอไม่เหมือนกันนะครับ เพราะต้องรอไฟเข้าครับ
เนี่ยครับพอมาที่แอปนะครับ ก็พอใส่รหัส password อีเมลปุ๊บ แล้วก็กดยืนยันครับผม สักครู่นะครับ พอยืนยันปุ๊บเนี่ยครับ มันก็จะเข้ามาหน้านี้แล้วครับ คราวนี้เราก็รอกล้องครับ กล้องเนี่ยมันจะช้าหน่อยนะครับ ต้องใจเย็นรอครับผม ก็ใช้เวลาบางทีอาจจะ1 นาทีก็มีครับ อยู่ที่ไฟฟ้าตรงนั้นด้วย แล้วก็อยู่ที่ตัวกล้องด้วย แล้วก็อยู่ที่ปลั๊กก็รอมันสักครู่ครับ อาจจะนานหน่อย เดี๋ยวถ้ายังไงมันนานเดี๋ยวผมจะเร่งคลิปตรงนี้แล้วกันครับ ผมจะเร่งให้ดู
ร้อนหมุนยังไงอะ
นะครับ กล้องมันจะหมุนประมาณนี้ครับ เมื่อกี้คือถ้าสมมติว่ามันไม่ได้ปุ๊บเราให้ลองกด reset ดูนะครับ พอดีเมื่อกี้ผมไปกด reset มา ก็รอมันสักแป๊บครับ อาจจะช้าหน่อย บางทีก็
เนี่ยก็จะได้แล้วครับผม
QR code. Waiting for configuration.
เนี่ยรอมันพูดจบนะครับ พอมันพูดจบเนี่ยมันจะมีเสียงตีด ตีดอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆครับ เดี๋ยวรอฟัง เนี่ยครับเราก็เข้ากดเข้ามาที่แอปนะครับ พอเราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผม หน้าแรกจะเป็นอย่างนี้ครับ ให้เรากดไปที่ QR code ก็ได้ครับแนะนำ มันจะมีให้เลือก Wi-Fi นะครับ เราก็เลือก Wi-Fi เรียบร้อยกด next เลยครับ ก็จะมีเสียงว่าได้ยินไหมก็ได้ยินครับ Hear the sound พอเราได้ QR code มาให้คลิกที่ QR code ครับ แล้วก็ให้กล้องมันดูครับ ลองจ่อไปที่กล้องครับ อาจจะห่างๆหน่อยก็ได้ครับ เนี่ยครับ รอสักครู่ได้แล้ว พอได้เสียงดิ้งดองนะครับ
Start configuration.
เนี่ยให้กดว่าได้ยินเสียงดิ้งดอง แล้วก็รอครับ มันกำลัง access to internet นะครับ เชื่อมต่อเน็ตอยู่ รอสักแป๊บนึงครับ
Device is online already.
เนี่ยครับ แล้วเราก็มาตั้งชื่อได้เลยครับ สมมุติผมตั้งชื่อว่า A1 แล้วกัน แล้วก็ตั้งติดตั้งที่ไหนก็อ่ะ ในห้องนอนนะครับ ก็ confirm ครับ แล้วก็จะแชร์ให้เพื่อนหรือว่าเช็คเข้าไปดูของเราก็ได้ครับ ก็กดเช็คนะครับ อันนี้นะครับ ผมก็ ลองเลื่อนกล้องดู เนี่ยสามารถเลื่อนได้นะครับ หรือว่าเราจะซูมก็ได้ครับ
ชัดระดับหนึ่งเลยครับผม ลองเลื่อนเลื่อนมานี่ดิ
แล้วก็เนี่ยครับ สมมุติว่า เราจะพูดใช่ไหมครับ แล้วก็กดนี่ครับ สักครู่นะครับ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เนี่ยครับ ก็จะมีเสียงเลยครับ หรือว่าเราจะเปิดเสียงจากฝั่งตรงข้ามได้นะครับ มันจะ เนี่ยครับ มันจะบันทึกเสียงเหมือนกันครับ เราก็จะได้ยินเสียง หรือว่าเราจะแคปหน้าจอก็ได้ครับ แคปหน้าจอที่เราเลื่อนนะครับ นี่กดนี่ครับ ครับ ก็จะแคปหน้าจอแล้วเราก็กดเข้าไป แล้วก็จะเซฟหรืออะไรก็ได้ครับ แล้วแต่ครับ เสร็จปุ๊บ ก็อันนี้คือผมบอกฟังก์ชันก่อนนะครับ แล้วก็เวลาเราตั้งค่านะครับ ให้กดเข้าไปที่การตั้งค่าตรงนี้ครับ บนขวามือ แล้วก็กดไปที่ time setting ให้เรา UTC +8 นะครับ แล้วก็เซตเวลาตามปัจจุบันเลยครับที่เราอยู่ โอเคครับ เสร็จปุ๊บมาที่ Picture and Sound ครับ แล้วก็เลือกได้เลยครับ อันเนี้ยครับ Reverse Image นะครับ เผื่อคนที่แบบติดตั้งบนเพดานกลับหัวก็กดเลือกได้นะครับ ก็เหมือนจะได้กลับภาพให้ ประมาณนี้ครับผม แล้วก็มาที่ Record Setting ให้ตั้งเป็น Manual นะครับ เอ้ยให้ไปที่ Schedule Record ครับ ก็คือตั้งแบบกำหนดเวลานะครับ ก็ให้ตั้งไว้เป็น 00 00 23 59 ครับ ครับผม แล้วเราก็กด Save เสร็จปุ๊บนะครับ ให้กด Format Card ด้วยครับ สมมุติใครที่ใส่ SD card เข้าไป ก็กดได้เลยครับ Format Card ต้องรอสักครู่ครับ มันจะเคลียร์การ์ดที่เคยมีอยู่ โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็อันนี้ครับ ฟังก์ชันพวกนี้ก็พวกเกี่ยวกับการแจ้งเตือนครับ เผื่อใครที่แบบอยากแจ้งเตือนเฉพาะเวลาไหนอะไรเงี้ยครับ ก็เข้าไป setting ได้ครับผม ประมาณนี้ครับ ก็ตรวจจับการเคลื่อนไหวอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็ Network Setting นะครับ เผื่อใครที่จะเปลี่ยนการเชื่อมจะเป็น Wireless ก็ได้หรือว่า Wi-Fi ครับผม แล้วก็ ครับผมพอเรา setting อะไรมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ไอ้ตรงเนี้ยครับ บันทึกเนี่ยครับ ก็คือบันทึกเฉพาะแบบสมมุติว่าเราอยากดูอะไร มันจะบันทึกลงในเครื่องนะครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยถ้าเราตั้ง setting นะครับ ที่ผมบอกอะครับ สมมุติเราตั้ง setting ไว้แล้วเป็น ขอโทษครับ record setting ใช่ไหมครับ เป็น schedule record ก็คือไอ้ตัวเนี้ยครับ มันจะบันทึกให้เองอัตโนมัติเลยครับ ก็จริงๆ แค่ปล่อยไว้แค่นี้ก็ได้แล้วครับ เนี่ยครับ มันจะบันทึกให้เองนะครับ
การดูใน SD card
ก็ลองกดอันนี้แล้วก็บวกมาสักอันหนึ่งก็ได้ครับ ครับผม เสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็ลองออกมาครับ ออกมาหน้าแรกครับ แล้วก็ถ้าใครที่อยากดูย้อนหลังนะครับ ก็คือไม่ใช่ว่าแบบตั้งไปแค่ 5 นาทีแล้วมันจะมาดูย้อนหลังได้นะครับ คือไฟล์เนี่ยมันจะเป็นไฟล์ขนาดใหญ่หน่อย เพราะงั้นก็อาจจะรอสักชั่วโมงหนึ่งหรือครึ่งชั่วโมงให้เครื่องมันได้ถูกบันทึกเป็นไฟล์รวมกันก่อนครับ ก็มากดที่ playback ได้ครับ แล้วมันเนี่ยครับ คือของผมยังไม่มีนะครับ เพราะว่าของผมเนี่ยเป็น SD card ใหม่ แล้วก็เพิ่งบันทึกเมื่อกี้ มันก็เลยยังไม่มี คือถ้ามันมีนะครับ มันก็จะขึ้นมาครับ ให้เราดูได้อะไรประมาณนี้ครับผม ครับผม ก็รอมันนิดนึงครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ